วันนี้ก็เก็บลูกอาบูนะคะ พันธุ์อาบูหรือสีแดง พันธุ์อาบูนะคะ เป็นพันธุ์กรอบ สีจะแดงสดกว่าเพื่อนนะคะ สีจะแดงสดกว่าเพื่อน นี่ 이거 왜 안 따?
작아.
작아 이거? 너무 커.
그래. 작아.
작아? 어.
오빠 다 훑고 왔어.
어, 알았어. 알았어요, 알았어요. อากาศดีวันนี้ครึ้มครึ้มเนอินพีวายโอป้า 몰라? 몰라요. 내인 비와 안 와요. เนี่ยพันอาบู พันอาบูสีแดงสดมากๆเลย นี่นะคะพันอาบู สีแดงสดสวยมากเลย
다 지쳐놓고 뭐.
นี่นะคะ สีแดงสด สวยมากๆ ลูกพีชท่ามกลางสายฝนนะคะ เนี่ยจะไปเอาถุงพลาสติกมาคลุมนะคะ เจ้าถุงพลาสติกมาคลุมนะคะ ฝนตกว้า ฝนตกค่ะ ฝนตกตอนนี้นะคะ ฝนตกก็เอาพลาสติกมาคลุมแบบนี้นะคะ โอ้ชินจ้าชิกุมกุดแน่
그래, 비 다 왔다.
ตกแป๊บเดียวแล้วก็หยุด
비누를 다 펴놓으니까 비가 다 와버렸.
ตกแป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะคะ เอาถุงพลาสติกคลุมแล้วเรียบร้อยก็หยุดตกพอดี 굵었다.
에이구, 다 따든구만.
진짜 비 왔어. 비 왔어. 해. 비 끝내. 배 이거 해 왔어.
어.
이거 봐.ฝนตกแล้วก็แดดออกนะคะ ฝนตกแล้วก็แดดออก ฝนตกก็ได้แดดออก ตกพุบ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 มาแล้วก็แดดออก
어차피 약 저 여기 어제 아불 다 따나 다 따는 것 같으면 싹 덮어지만은 요 이름 나무는 그냥 있잖아요, 딴 거.
짠 거야 어쩔 수 없지만은 굵은 건 따내야지. 너무 굵어봐야 돈도 안 되는 거.
ไปกันจ้า แดด ขับไป ขับไป นี่นะคะข้างหลัง